จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเจ้าแห่งความเร็วทางเรียบอย่าง MotoGP ที่มีแรงม้า 270 แรงม้า กับน้ำหนักตัว 157 กิโลกรัม และ F1 ที่มีแรงม้า 850 แรงม้า กับน้ำหนักตัว 700 กิโลกรัม และราชาทางฝุ่นอย่าง rallycar ที่มีแรงม้า 600 แรงม้า กับน้ำหนักตัว 1,300 กิโลกรัม รวมถึงตู้ซิ่งขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่สร้างแรงม้าได้ถึง 2,000 แรงม้า ก่อนคลิปจะเริ่ม เราลองมาทายกันหน่อยดีกว่าครับว่าใครจะเข้าวิน ห้ามกรอคลิปนะครับ และท่านไหนที่เคยดูคลิปนานแล้วก็ห้ามย้อนกลับไปดูนะครับเพื่อความสนุกพร้อมแล้วไปดูกัน เป็นไงล่ะครับ มองทันไหมว่าคันไหนเข้าวินต่อจากรถแข่ง MotoGP